ค่ะกราบสวัสดีค่ะ สวัสดี FC เนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้แตงโมพารวยก็ตามแม่ครู่มาวัดบ้านเตาไหเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็รอแม่ครู่ค่ะ ระหว่างรอแม่ครู่นี่ก็สิสัมภาษณ์เจวันไปก่อนเนาะค่ะเนาะให้เจวันสรุปตัวเลขปูเมื่อคืนนี้เนาะค่ะสำหรับตัวเลขที่แม่สมพรคุยกับ ปูตาเนาะค่ะเนาะค่ะ ไปติดตามรับชมคลิปเลยค่ะเบิ่งคลิปให้จบนะคะเด้อค่ะค่ะ ค่ะ ไปเลยค่ะ
ครับ
ครับก็เลยลูกเต้าก็มาก่อนครับ คือมารับประทานอาหารทาครับอย่าเอกก็กินอาหารพื้นบ้านคือเฮานี่แหละครับ
ครับ ครับผม
คือตำบักหุ่งปิ้งปลาดุก ครับ อาหารพื้นบ้านของเฮานะครับเนาะครับ ซิมมาก็ซิมไปเสียอย่างนี้
ถ้าละซิมนี่ครับ
คันในซิมกำลังปอกไข่อยู่ครับ ครับ นี่ครับอาหาร
มาเลยกินน้ำกันพี่น้อง FC ครับผม
ครับมาเด้อครับมากินข้าวเช้ากับเสี่ยเอกเพิ่นครับเสี่ยเอกกำลังกินข้าว
ครับ
ครับเมื่อคืนนี่ฝันดีบ่เสี่ยเอก
เขาไปกินเที่ยง
เดี๋ยวนี้มีเวลาฝันบ่ครับเสี่ยเอกนี่
ฝันเกี่ยวกับรถครับผม
ฝันเกี่ยวกับรถคันไหนครับ
ขั้นนั้นออกไม่นี่แหละขี่หนีเจวัน
ว้าย
กันเลยขี่หนี
509ว่าแม่นบ่ครับ
แม่นครับพิษกันเลยขับรถหนีนะ
เอามาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว
ต้องใส่มันสิออกเลขรถ
ครับมีแววอีกแล้ว509แม่นบ่ครับ
ครับผม
ครับ เสี่ยเอกสงสัยสิออกเลขรถนี่เนาะเสี่ยเอกเนาะ
ครับจัดแล้วดิ
จัดแล้วแม่นบ่ครับ
ครับผม
ฮัลโหล
โอ้ ครับผู้ใดมักเสี่ยเอกเป็น FC เสี่ยเอกอยากได้เงินล้านคือเสี่ยเอกเด้อครับเด้อกระจัดเด้อครับ509
ครับเลขบ่หลายมีสำนีของเสียเอก
ครับเลขบ่หลายนะครับเสี่ยเอกเลขบ่หลาย
ครับ
ครับเลขบ่หลายตัวพร้อมซื้อตัวเดียวโคโล
ลอตเตอรี่เต็มอยู่
คันได้คือได้เห็นบ่เสี่ยเอก
ครับได้คือได้บ่ได้บ่เป็นหยังครับ
บ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ
ครับผม
เพราะว่าคือการเสี่ยงโชคเนาะครับเนาะ
ครับผมการเสี่ยงโชคครับ
ครับปอกไข่ก็เป็นนะครับเด้อคนดวงดีปอกไข่ก็เป็นครับ <laughs> ครับก็รอติดตามรอชมไปนำกันเนาะครับเนาะเพราะว่ามื้อนี้จะมีนางรำนะครับเด้อคือเกวันกับนาคน้อยครับจะมาร่ำถวายขอสุขขอลาภน้ำแม่ตะเคียนเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวทั้งยิ้มช่องยิ้มแล้วรวยครับเสี่ยเอกสิเป็นกำลังใจให้นะครับเด้อ
ครับผม
กับเกแตงโมกับดากับฝนครับจะเป็นกำลังใจให้นางรำเพิ่นครับอันนี้คือมาเป็นทีมงานมาเจาะ เรียกเด็ดเนาะเสี่ยเอกเนาะกับต้นแม่ตะเคียนครับที่แม่ครู่เพิ่นเคยมาขอไว้ครับงวดนี้เพิ่นก็จะมาติดตามให้อีกนะครับเนาะอีกงวดหนึงครับผู้ใดเป็น FC ไอ้แม่ตะเคียนครับถ้าเบิ่งนะครับเด้อ
ครับผมครับเพิ่นให้เด็ดๆเด้
ครับ
นี่ร่ำถวายเป็นมื้อนี้ครับผม
ครับผม
ร่ำงามๆมื้อนี้
ครับต่อให้เราก็แวะมาเล่นตลาดปลานะครับเนาะตลาดปลาตลาดน้ำบ้านบึงครับ
ฟันดีบ่แม่ค่ะฟันดีบ่
ค่ะก็มาเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าแม่ครู่หยิบตัวใดค่ะ
พ่อแม่สองคนสองคน
ค่ะแม่ครู่หยิบตัวใดเนาะค่ะเนาะค่ะ
นี่ค่ะ หยิบ90และ30ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนนะครับเนาะ
ค่ะ
90กับ30ตัวเก้านั่นล่ะ
ค่ะตัวเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะก็
ตัวเก่านะครับเด้อ
ตัวปู
แม่คู่ยังเน้นตัวเก่าเลยครับเด้อครับ
ค่ะ
ปู
90ครับ
ว่าโอเค
ค่ะ
โอเคก็ยังมีครับโอเคคือ 30ครับ
ได้เร็วแท้ผู้สื่อค่ะ
เฮ้ยมื้อนี้
<laughs>
ถามอายุแน่ พิจารณา เพราะว่าซื้อนี่ล่ะลงทุนครับเจวันนี่ล่ะ70นี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่า
รถปูนมาค่ะ
ครับผมตัวอื่นมันน่ะมันซื้อบ่ได้ มันบังคับให้ซื้อ
ก็เพราะว่าเพิ่นเสียจวนก็ว่าขี่รถปูเด้จักสิแหมก็ต้องอยู่นำเลข
อ่า
ขึ้นเทิงฟ้าเนาะค่ะ
เนาะ ครับผม
แต่ว่าปูบอกที่ได้ค่ะเมื่อคืนบอกแม่สมพรว่า70ให้เอาดันขึ้นไปเทิง
นั่น
70พุ่นเอาไปไว้เทิงพุ่นอ่ะปูว่า
ครับผม
จำได้บ่ค่ะเมื่อคืน
อืม
แม่นค่ะ
ดันไปเทิง
อายุเอาไปไว้เทิงปูว่า
เสียจวนก็ว่าหอ
หัวขึ้นแม่นแม่นแม่น
หัวขึ้นแม่น
รถกับขี่รถหอทั้งฟ้าพุ่นเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันก็ต้องอยู่ในที่สูงเนาะ
ค่ะ
<laughs> ก็ขึ้นไว้สูง
ค่ะ
ค่ะ
ทะเบียนก็071
2071
2071
ครับผมแต่ที่นี่ก็ขึ้นขี่ขึ้นร้อยฟ้า
ค่ะ
มันตรงกันบังเอิญนี่หลีได้พี่น้องเจวันกับฝันเกี่ยวกับ70พร้อม
แม่นค่ะ
เนาะครับเนาะมันตรงกัน
แม่สมพรก็ถาม71โอ้บ่แม่นดอก71บ่แม่น
ครับผม
แม่สมพรเก่าถามปูเมื่อคืนนี่572ปูว่ามันน้อยโพดปูว่า
อ่าสั่นล่ะพี่น้องเออ
นั่นล่ะค่ะ น้อยโพด
พิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เพราะว่ามันเป็นแนวทาง
ปูก็บอกแม่สมพรเนี่ยเนาะ ขี่กลับไปกลับมากลับมาบ้านนั่นแล้วกลับมาบ้านนี้กลับไปบ้านนั่นกลับมาบ้านนี้อยู่อะค่ะ
อืม
แต่ขี่รถคันเก่าอะค่ะ
อืมบ้าน
ขี่รถคันเก่ากลับไปกลับมาอยู่น่ะน่าสมพรปูว่า
อืม
ก็58คือเก่าเด้อค่ะมหาแฮง
ครับผม
5885เฮากลับไปกลับมาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
นั่นล่ะค่ะ หยิบจับลอตเตอรี่เลยค่ะตอนนี้มีบ่วุ่นค่ะ
ค่ะ
<laughs> ขึ้นไปหางยากกันแล้วพี่น้อง
ค่ะ
เดี๋ยวสิได้ไปหาอีกอยู่ค่ะ
เออ
ว่ามีบ่เพราะว่าฝันดีต้องไปเอาเพิ่มปูว่า
อ่า
ให้ไปเอาโตเก่าห้ามไปเอาโตใหม่
ค่ะ
อืม
อันซื้อไว้ถูกแล้ว แล้วอันมาเพิ่มไม่หยังว่าซั่นปูว่าเมื่อนั้นไปเอา72มา72กับ70เดี๋ยวมาเพิ่มไม่หยังปูว่า คือบอกโตเจ้าของซื้อไว้แล้วเนาะ
อืม โอ้
เอ้า70ลูกก็ซื้อไว้แล้วเด้ ก็สิบ่ให้เอาเพิ่มหรือสิไปเอา90เพิ่มเพราะว่า 90ปูบ่เว้าถึงเนาะค่ะเนาะ
อ่า
ค่ะ
นั่นล่ะค่ะเพราะว่า90นี่หยิบมาจนล้นมือแล้วค่ะ
เออจนล้นแล้ว
ค่ะนักหยังนักลอตเตอรี่สิได้เอายัดหมอนที่ปูว่าอันงวดสิมานี่ปูว่าบ่ได้ยัดหมอนดอก
ครับผม
มีแต่สิได้รับเงินเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะอย่าห่วงแห้งเด้อปูว่า
อ่าอย่าห้องแห้งเกลียด
ให้เสียเอกเตรียมแนวอุดหูไว้
ค่ะ
ค่ะ
แม่นค่ะ
เกลียดไว้เกลียด
เพิ่นเตรียมไปพูดแล้ว
หันห้องแห้งนี่เสียเอกให้เอาหมอนยัดปากไปเลย
พี่มาเตรียมไปพูด
<laughs> ตายว่าดีที่ตื้อมาไปใส่เงินนะปูว่า
อ่า
แต่ว่าสิมีคนถือรางวัลไงเด้อปูว่าสิโทรมาหาวันนี้
ครับผมครับผม
โทรมาสิว่าหัวจะฟื้นว่า
อ่า
เป็นร่มหัวจะฟื้นเพิ่นถือสองใบค่ะเพิ่นว่าปูว่าเนาะค่ะเนาะอันนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวถามมื้อแรงค่ะไป ว่อนปูอีกเทียหนึ่ง
ครับผม
ค่ะ
เฮ็ดต้องกินนั่นแล้วค่ะ
คือปังสุดท้ายโค้ง
ค่ะแม่น
ค่ะ
สุดท้าย
โค้งสุดท้าย
อ่า
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากลำถวายเสร็จแล้วแม่ครูก็จะเดินทางกลับ
ค่ะ FC ทางบ้านก็รอไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ
ค่ะ
เนาะค่ะเนาะ
ค่ะรอปู่ตา
แม่นค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปถามปูอีกเทียหนึงเนาะค่ะเนาะ
สรุปมื้อแลงเนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับผม
ว่าจังใด อาจจะไปเบิ่งพญานาคบ่สินะคะแม่ครูสิพาไปเที่ยนึงเนาะค่ะเนาะ
ค่ะค่ะ
อย่าลืมหยิบจับไว้เด้อค่ะ58
ค่ะ
เออ
ยังยืนยันเหมือนเดิมมากหลาย
ค่ะ
58กับ 970นี่แหละค่ะ
เออ ครับผม
เออ 970709นี่
ค่ะ กลับด้วยนะคะ
อืม
ไม่มาเขาอยู่ตรง
กลับด้วยค่ะ
อ่าไปกลับด้วย
นี้ไงมา
ค่ะ
เออ
ไปกลับด้วย
ไปกลับด้วยค่ะ
นะครับเนาะ
อย่าลืมว่านกมันห้องมาห้อง0909แล้วมันก็บินกลับไปค่ะ
อ่
ค่ะ
นั่นล่ะค่ะ
า
นั่นล่ะค่ะอย่าลืม
นก
คันบ่ออก9009ตายแค่นกแก้วตัวนั้นค่ะ
<laughs>
ตาจะสิไปนั่งหาอยู่ไหนนกแก้วตัว
ค่ะ
อ่า
นั้น
ค่ะ
มันต้องสิ่งนี้ก็เลยเจ้
ค่ะ
หรือว่าสิมาห้องบอกเราทิ้งนี้ไปก่อนแล้ว
เออ
ค่ะ
นี่ค่ะว่าสิห้องคิวบ่คิว
เออ
จังใดอย่าไปเบิ่งกันเนาะค่ะวันที่ 16 พุ่นละ
ครับผมเออเออเอาตามนั้นได้ครับเด้อพี่
ค่ะ
ค่ะ
น้อง
ค่ะ
ค่ะ
รับฟังรับชมอย่างมีสติ
ค่ะใช้
พิจารณา
ค่ะ
นะครับเนาะ
สวัสดีค่ะเจบ้านค่ะ
อ่ามา
ค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
จังใดก็บ่ถิ่มเลขตัวเก่า
โอ้ตัวเก่า
ตัวเก่าคือปู่เว้าดูๆ
นี่แหละคือวัน
หันเว้าไปย่านเขาอั้น
อืม เอออันไปหมดแล้วค่ะตอนนี้น่ะ
เพราะว่าปู่ว่าตอนนี้เขากำลังสิปล่อยไปอั้นตัวอื่นแล้ว ตัวที่เขาเก็บไว้ในใจก่อนใกล้ๆฮอดมือเขาค่อยเว้าว่านี่เพราะว่าเขาสิได้อันนี้
อืม อ่า
อันบ่ทันติ
ปู่ซับขาหลอกแม่เขาค่อยสิอั้นบ่ทัน
อื ม
อืม
เพราะว่าตอนนี้เขานั่งสองจิตสองใจอยู่ว่าสิเปลี่ยนไปอั้นตัวใด ตัวมันถือคนเลยบ่อั้น หาซื้อแต่ว่ามันซื้อจัดไว้แล้ว
อ่า อ่า
ก็คือ ให้บอกอยู่บ่ค่ะ
อืมตามสบายค่ะ อืม
ย่านเขาอั้น
อืมไม่มี
แย่ละ
อืม
เลข97ค่ะ
โอ
อืม
พ้อปูว่าเขาล็อกไว้แล้วค่ะ
นะครับ 97 นะครับ
โอ้แม่นบ่ขึ้น
ครับ
ล็อกไว้คือ
ในคลิปก็มี
เตรียมตัวไว้ถ้าออกแล้วค่ะ
โอ
บาด้นี้
นี่ปัญหา
เลยมาปล่อย
เจ๊มันคิดว่าแบบนั้นเนาะ
แม่นค่ะเลยมาปล่อยตัวใหม่เขาเลย สองจิตสองใจค่ะ ไม่เปลี่ยนตัวใหม่อีกแล้วเขาเลยไปอั้นตัวที่ปูปล่อยใหม่ตัวเก่าเขาก็เลยปล่อยเขาเลยลืม พอลืมแล้วเลขออกมาคนเลยถือหลาย
อืม อืม
ปูว่าแล้วค่ะเนาะ
ครับ
ตอนนี้คนก็เลยถือ นี่แหละค่ะเลข97
อืม
โอ้นะครับเลข 9779 นะครับเนาะ
79ตองงวด ตองงวดปูบอกว่า ที่นั่งก้อยหามาแต่งคันหามาพ่อกับบอกว่าได้ พอแต่งคันหามาปูเขาว่าค่าย97 บาท
อืม
ถูกต้อง
ครับผม
นี่แหละค่ะ ก็คือเลข97เพราะว่ามันหน่อย
อืม
บัดนี้เขาบ่ปล่อยออกมาแล้วเพราะน้ำมันมันแพง
ครับผม
อืม
เห็นถ้าไปหาซื้อตอนนี้ก็สิประมาณ120
อืม
แพงอีหลีค่ะแล้วก็เมิดแล้ว
อืม
ไปหาซื้อนี่หาซื้อยากแล้ว บาทนี้พอหอดใกล้หอดมือบัดนี้เขาก็บ่อั้นดอก เขาถืออันตัวใหม่
ครับผม
ค่ะลูกบอลเขาล็อกไว้แล้วแหละตัวนี้จังไดก็ออก
อืม เอาพิจารณามึง
<laughs> เตะเข้ากูเจ้าของก่อนค่ะ
ค่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
แต่พญานาคค่ะ
อ่า
ข้างนั้นจะเป็นคือจังหลายเสียนค่ะ เนาะค่ะเนาะเป็นกว้างๆเป็นคือจัง
ไม่
คือสิเก้าเสียน <laughs> แค่ใหญ่
แพใหญ่เนาะ
เออ
กว่าข้างนี้ค่ะ
อืม เอา
พี่น้อง
ได้มักชอบก็จังค่อยลงทุนนำ
ค่ะ แม่นค่ะก็ซื้อไว้แล้วค่ะ597กลับไปกลับมาแล้วก็
เพราะว่าสิได้
70ก็ติดมือไว้แน่
ค่ะ
เอาน้ำ
นะคะ
นี่ก็เป็นแม่ครู
ปูนั่นล่ะเลข
70
หยิบเนาะค่ะเนาะค่ะ
รถก็ 2071 ก็นี่ละ
เพราะว่าแม่
วนๆเวียนๆ
ครับ
สมพร
พญานาคก็สิแล้วแล้วเด้
ถือกหลายเพิ่นก็ได้เอาเงินมาถวายปู่แล้วงวดที่ว่าได้มาแดงนี่ก็คือเราถือ 17ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเงินสร้างพญานาคคือเลข14แม่สมพรเอาเงินมาว่างสร้างพญานาค100,000
อืม
บาทเนาะค่ะเนาะ
อืม
ก็คือเลข14มาแดงนี่คือเลข 17
บ่ปาน
อืม
ค่ะ อันที่แม่สมพรได้หลายที่สุดก็คือเลข
สมราคา
70ได้หลายล้านค่ะ
เพราะว่า
ก็คือ FC มันถามมาเนาะค่ะเนาะว่าจะตอบเอาไว้ค่ะ
ครับผม อืม
ฟังในช่องเอาเนาะค่ะ
ใจเย็นแล้วก็ประณีต
นั่นล่ะ ก็คือเลข70ก็ครบรอบแล้วเนาะค่ะไปครบรอบเวียนมาแล้ว กูก็กระซิบแม่สมพรแต่ต่องวดเนาะ70แล้วก็มาว่าอหย่าง79บ่
อืมค้าขาย
นี่ล่ะค่ะได้ยินอยู่สองเที่ยนี่ล่ะค่ะ
อืม
ค่าน้ำมันรถบ่ แล้วก็ให้แม่สมพรน่ะ มื้อวันที่16บ่ค่ะให้ แกเงินกฐิน
มันดูอยู่
ให้คุณพึ่งเอาเงินรถคันนี้ละมา
มันก็
รถ5558นี่ล่ะ
อืม
แต่ว่า ไปกลับ97 บาทได้ค่ะ ก็นี่ล่ะก็เป็นปัญหาของกูเฮาก็ตีเอา
อืม
ค่ะมันก็ไปจะหยิบจับไว้ นั่นล่ะ
พิจารณาเมืองค่ะ
ค่ะ
ครับ
เจวันเนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้ก็เป็นแนวทางของเกวันนะครับเนาะ
ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ
ค่ะ
เป็นแนวทางของคนวันนะคะก็
FC มันถามมากก็มากขึ้นแล้วค่ะ
ครับผม
เอาไปพิจารณา
ครับ
ครับผู้ใด
ดู
597คือมันกลับหกประตู
ครับ ผู้ใด
ครับ
คือซื้อ 5775นำค่ะ
เป็น FC ของเกวันก็ตามเลยครับ
ฝันแต่ตองวด มันฝันแต่งตองวดจะมี57กับ70เนาะค่ะเนาะ
ครับ
กับปู่ก็เว้า ให้คล้ายๆ97คือให้คล้ายๆ